ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมเตรียมความพร้อมสู่การรักษาความมั่นคงปลอดภัยแบบ Cloud Native นะครับ ในยุคที่หลายองค์กรต่างดำเนินกลยุทธ์ Cloud First นะครับ ทั้งเรื่องการป้องกันจัดการความเสี่ยง และการรับมือกับภัยคุกคามไซเบอร์ ที่นับวันนะครับก็จะทวีความซับซ้อนและรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังในหัวข้อของ How to Tackle Cloud Native Security Challenges โดยคุณเมธี รัตนวัฒนประกิต Country Lead จาก Sophos Thailand นะครับขอเรียนเชิญเลยครับผม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อกี้เห็นบางคน สงบนิ่ง พยักหน้าเข้าใจทุกคนใช่ไหมครับ <laughs> น่าจะง่วงง่วงกันแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยเสียงผมอาจจะยังไม่100%นะครับ แต่ว่าเนื้อหาจะพยายามให้เกิน100%ชดเชยกันนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่อง Cloud บางคนอาจจะใช้อยู่แล้ว Public Cloud บางคนอาจจะใช้ Local Cloud บางคนอาจจะใช้ อะไรสักอย่างอยู่นะครับ หรือบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า Service ที่เราใช้งานอยู่อยู่บน Cloud ด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้อง concern ก็คือเรื่องของ Security นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพยายามเอาเรื่องของ Security มาคุยกัน เราต้อง concern อะไรบ้าง เราต้องรู้อะไรบ้าง แล้ว Sophos คือใคร บางท่านเดินไปถาม Sophos ขายอะไร Sophos มีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาคุยกันบนเวทีทีเดียวเลย รู้พร้อมๆกันในห้องพร้อมกันนะครับ ก็ผมเมธีนะครับ ก็ปัจจุบันเป็น Country Lead ของ Sophos นะครับ ก็อยากคุยเรื่องราคา อยากคุยเรื่อง solution หรือแม้กระทั่งเทคนิคผมช่วยดูให้ได้นะครับ มีทีมงานคนไทยอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ มี distributor อยู่ 3 ที่นะครับ มี reseller พร้อมรับใช้ end user ทุกท่าน หรือใครอยากมาเป็น reseller ให้เรามาติดต่อได้นะครับ โอเค ไม่ hard sell มากไปแล้วนะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ คลิกไม่ติดนะครับ มาแล้ว โอเค นะครับ ผมขึ้นหัวข้อเป็น agenda ที่เราจะต้องคุยกันหลักๆ หรือเป็น key takeaway ที่เราต้องรู้เนาะหลักๆเนี่ยเรื่อง Cyber Security คือการคุยเรื่องของความเสี่ยงนะครับ เสี่ยง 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 risk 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 ทั้งนั้นเลย 3 ข้อแรกนะครับ ความเสี่ยงในการใช้งาน จะขึ้นไปอยู่บนคลาวด์เสี่ยงแค่ไหนนะครับ แล้วเราจะป้องกันความเสี่ยงของเรายังไง ที่เราจะขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ตรงนั้นนะครับ เราจะจัดการความเสี่ยงของเรายังไง ป้องกันก็คือเรื่องหนึ่งครับ จัดการความเสี่ยงก็คือเรื่องหนึ่งนะครับ use case ล่ะ คนนี้เขาเจ็บมาแล้ว คนนี้เขาปวดมาแล้ว เราเรียนรู้จากของเขาดีกว่าไหม ดีกว่าจะไปเจ็บซ้ำๆเรื่องเดิมเนาะ เราไปเจอเรื่องใหม่ๆดีกว่า จะได้มีคนเอาเราขึ้นข่าวนะหนึ่ง ไม่ดีใช่ไหมครับ อย่าไปทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็การเอานำมาใช้งานกับเราเองนะครับ จริงๆ ความเสี่ยงในการใช้งานขึ้นคลาวด์บางคนบอกรู้แล้วยังไงก็เสี่ยง บางคนรู้เยอะแล้วนะครับ แต่ แล้ว solution ที่เราจะมาป้องกันแหละเราเลือกหรือยัง เราจะ prevent ยังไง จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ cyber security คุณจะจัดการความเสี่ยงอย่างเดียว คุณต้องพร้อมที่จะ restore มันกลับไปด้วย ก็ต้องไปดู solution อื่นด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้จบแค่ Sophos บอกปุ๊บใช้ Sophos จบได้เลย คุณยังมี solution อื่น ๆ อีกที่คุณต้องดูด้วยนะครับ ก็ เก็บอันนี้ไว้เป็นหนึ่ง option ที่จะต้องใช้เป็นหลักแหละคือ security เพื่อป้องกันนะครับ คู่นะครับ นะครับเผื่อบางท่าน ยังไม่ค่อย get เรื่อง cloud นะครับขออนุญาตปูพื้น basic เนาะเพราะว่า ผสมกันทั้งผู้มีประสบการณ์ทั้งผู้ไม่มีประสบการณ์หน้าใหม่หน้าเก่านะครับก่อนจะขึ้น cloud ก็เหมือนอยู่บน on premise เราอยู่ในห้อง server room เราอยู่ในตู้ rack ของเรา ไม่มีใครมีโอกาสเห็นหรอกครับว่าข้างในบ้านเราเป็นยังไงก็เปรียบเสมือนแบบนี้เลยนะครับว่า ก่อนจะขึ้น cloud เราก็จะ ผมต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ สักครู่นะครับ คลิกไม่ติดเลย ได้ เหมือนมัน อ่ะ ครับ นะครับ ก่อนจะไป cloud ต้องจัดการกับ clicker ให้ได้นะครับ ไม่เป็นไรผมไม่ย้อนหน้าละ ได้นะครับก็อันนี้ให้เห็นก่อนคือภาพปัจจุบันบางที่ก็ยังเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาของเราทุกอย่างขึ้นไปอยู่กับบน Cloud Infrastructure คนอื่นก็ยังต้องมีบ้างที่จะต้องมีของที่อยู่ในบ้านเราแต่น้อยลงน้อยลงทุกวันนะครับก็เปรียบเสมือนตรงนี้เนาะเราก็ยังมี Firewall เราอยู่มี Internet Gateway ของเราอยู่มีวิธีการป้องกันของเราอยู่แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยในโลกยุคปัจจุบันที่มีทั้ง Remote Worker เอ่ยมีทั้ง งานอื่นๆเอ่ยที่ต้องให้ service กับลูกค้าเราข้างนอกให้ service กับ partner เราข้างนอกเราก็เลยต้องขึ้นไปอยู่บน cloud พอขึ้นไปอยู่บน cloud เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือการขึ้นไปโล่งๆก็จะเป็นแบบนี้เลยโล่งไปหมดนะครับบ้านของเรานะครับจากเดิมที่มีกำแพงมีรั้วมีอะไรทุกอย่างมีผ้าม่านเปิดโล่งหมดเห็นหมดเห็นแต่ไกลเลยหลังห้องก็มองเห็นไปถึงห้องน้ำนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาขึ้นไปอยู่บน Public Cloud นะครับถ้าติดตามข่าวสาร Public Cloud ย้อนไป3ปี5ปีตอนที่เขาเริ่มขึ้นมาใช้งานกันก็จะเห็นว่ามีคนโดนเจาะตรงนั้นคนเจาะตรงนี้ข้อมูลรั่วไหลตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนั่นแหละคือความเสี่ยงที่เรากำลังจะเจอหรือเจอไปแล้วนะครับ โอเคขอบคุณครับ แต่อาจจะต้อง ย้ายมาคลิกจอให้ผมก่อน ได้แหละโอเคนะครับก็อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนาะ cloud เรานะครับจะเข้ายังไงเข้าจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตรงเข้าไปเลยที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นตรงเข้าไปเลยที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับผมย้ายมุมบ้างเดี๋ยวบังท่านนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ access ง่ายขึ้นใช้งานง่ายขึ้นทุกอย่าง easy นะครับแต่โจรก็เข้าไปง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาสรุปแค่2หน้าเมื่อกี้นี้ก่อนนะครับว่า การขึ้น Public Cloud นะครับหรือไปอยู่บน Cloud ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังเรื่องความเสี่ยง หรือเราต้องดูแลตัวเราเองมันคืออะไรครับ มันคือเรื่องของ Security ทั้งหมดเลยที่อยู่ข้างบนนะครับ Host Security WAF IPS VPN Firewall ทุกอย่างรวมถึง Proxy การเข้าล็อกอินการทำอะไรต่างๆ หรืออย่างเมื่อกี้มีพวก PAM ด้วย มีเรื่อง Least Privilege ด้วย เดี๋ยวก็จะเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Security ทั้งหมดเลยนะครับที่เราต้องดูแล แต่ฝั่งของ Cloud เขาก็ให้ Infra เรา แน่นอนว่าลิงก์เชื่อมต่อได้ แน่นอนว่ามีพื้นที่เก็บข้อมูล แน่นอนว่ามี Compute Node มีอะไรต่างๆ ให้เราและ Security คุณไปดูแลต่อเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราต้องดูแลตัวเอง เราดูแลที่บ้านเราแล้วนะครับ on premise ของเรา ยังต้องมาดู alert บน cloud อีก หน้า management อันเดียวกันไหมครับ คนละที่กันแล้วเนาะ เราไม่ได้ใช้คอนโซลเดิมแล้ว เราต้องไปเข้า login cloud portal ของเขาแล้ว หรือคอนโซลอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลาย Account หลายหน้าจอ alert ก็อยู่คนละที่แตกต่างกันนะครับ ผลิตภัณฑ์หน้าจอบางทีเราก็ไม่คุ้นเคย ใช้เวลาเรียนรู้หรือบางทีฟีเจอร์ใหม่อะไรอัปเดตมา เราก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่อีกนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีเวลาอัปเดตเรื่องพวกนั้นตลอดเวลาแหละนะครับ ก็จะเกิดปัญหาอีกหลายอย่างที่ทำให้เกิดช่องว่างเวลาที่เราไม่มีเวลามาดูต่างๆ พวกนี้นะครับ แต่แฮกเกอร์เขามีเวลาดูเรานั่นเองนะครับ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดเรื่องความท้าทายต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เรื่องของการบริหารจัดการเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ เรื่องของการ user ต่างแต่ละคนล็อกอินเข้ามานะครับ เราน่าจะได้ยินเรื่องของ IAM กันบ่อยมากขึ้นแล้วนะครับ user คนนี้ล็อกอินไปทำอันนั้นได้ แต่ไปทำอันนี้ได้ด้วย เพราะเราไม่มีตัวจัดการ IAM ที่ดีนะครับ เราไม่มีตัวมอนิเตอร์เรื่องของการล็อกอินที่ดี user บางคนมีการข้ามสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์ใช้สิทธิ์ต่างๆ ก็ต้องระวังนะครับ เราต้องการเห็นทุกอย่างบนคลาวด์ของเรา เหมือนกับที่อยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ออฟฟิศของเรา monitor network ได้ไหม เห็นไหม inbound outbound เป็นยังไง เห็นไหม Security ต่างๆ มัน leak หรือเปล่านะครับ ต่างๆ นานารวมถึง Security ที่เอาไปใช้อยู่บน Public Cloud มันเป็น Native Security ไหม มัน support บน Cloud จริง ๆ ได้ไหม Cloud ต้องทำอะไรได้ครับ ต้องพร้อมที่จะ scale ไปกับเราใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างขึ้นแบบ automate เราก็ต้องไปนั่งไล่ลง endpoint security ทุกตัวไหม ก็คงไม่ต้องทำนะครับ ถ้ามี Sophos ช่วยเราก็สเกลตามไปได้นะครับ อย่างแรกที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ management เรามี Public Cloud หลายจอ เรามี Security อื่น ๆ เราจะทำยังไงครับ เปิดหลายจอเหมือนเดิม หรือเราเลือกที่จะมาอยู่ในหน้าจอเดียวเพื่อวิวที่เดียวนะครับ แล้วส่งข้อมูลที่จำเป็นไปที่SIEM ของคุณนะครับ alert ต่างๆ ไปรวมอยู่ที่เดียวกันไหม Security ต่างๆ Sophos ช่วยดูได้ก็เหลือจอเดียวเหมือนกันนะครับ เราก็จะช่วยคุณให้มันยุบจอต่างๆ ลงมาให้มันง่ายขึ้นนะครับ นะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากอันนี้ผม capture มาแค่จอเดียวให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆคุณมี Amazon คุณมี Azure คุณมี AWS คุณมี Jenkins คุณมี Kubernetes คุณมีอย่างอื่นนะครับ กด add environment แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ Public Cloud คุณจากที่มันอยู่หลายคอนโซลหลาย Account ก็ไปกองกันอยู่ที่จอเดียวแล้วนะครับ ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเรื่องของ Inventory เห็นเป็น diagram ง่ายๆนะครับ เห็นเรื่องของ Connection ต่างๆ เห็นการเชื่อมต่อแต่ละ Asset ของ Public Cloud คุณนั่นแหละนะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถวิเคราะห์เรื่องของภัยคุกคามต่างๆ จากแค่หน้าตรงนี้เราก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะมันมี IP อะไร เราเอาเมาส์ไปชี้ over ก็จะเห็นละ IP อะไรวิ่งเข้าวิ่งออกบ้างนะครับ IP ที่สำคัญหรือเปล่านะครับ ผิดปกติหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งไปดูเรื่องของ identity นะครับ มีใครมา ลุกล้ำอาณาเขตของ Public Cloud เราหรือเปล่านะครับ ก็สามารถดูได้ มีการแจ้งเตือนนะครับว่ามีการ ล่วง มีการใช้ สิทธิ์ และมีการทำความเสี่ยงบางอย่างเกิดขึ้นก็จะขึ้น list สีแดงๆออกอยู่ฝั่งนี้นะครับ High risk High risk เกิดขึ้นอะไรกับ Amazon ของเรา เกิดขึ้นอะไรกับ Asset ไหนต่างๆ ก็ช่วยให้ได้นะครับ Monitoring อื่นๆ ต่างๆ ก็โชว์ขึ้นมาในบนคอนโซลหมดนะครับ ไม่ได้บอกแค่ว่าเห็น Asset ต่างๆ แต่มันมีการสรุปให้ คุณมี Public Cloud เท่าไหร่ คุณมี Running Asset อยู่เท่าไหร่ นะครับ มีอะไร on อยู่ มีอะไร off อยู่นะครับ ก็ช่วยดูช่วยสรุปให้ เห็นครบถ้วนอยู่บนหน้าจอ โดยที่คุณมีหลาย ๆ Account นั่นแหละ เอามากองไว้ที่เดียวสรุปให้ได้นะครับ report ต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ report บอก status เมื่อหน้าตะกี้นี้ แต่เราสามารถที่จะทำไปพวก report เพื่อไปส่ง audit audit ต้องการอะไร Compliance Report ตาม standard ต่างๆ บน Public Cloud ของคุณขออนุญาตไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับ ดูเรื่องของพวก resource อื่น ๆ และก็ alert ต่างๆ ที่เรามีให้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ detail พวกนี้เรามาให้เห็นภาพว่าการที่มีตัว management รวมเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะแล้ว detail อะไรต่างๆ เดี๋ยวเรามานัดคุยกันนะครับ เพื่อที่จะได้โชว์ demo ต่างๆ ได้นะครับ compliance นะครับ เราต้องการ compliance อะไรเกี่ยวกับ healthcare เกี่ยวกับ ISO อื่นๆ standard อื่นๆ SOC 2 นะครับ ก็ทำได้จะไปเชื่อมต่อกับ Jira ServiceNow Helpdesk ต้องการออก ticket ออกอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะไป integrate ได้ด้วยตัว Public Cloud ตัว Cloud Optic ที่ Sophos มีนะครับ อยู่บนคอนโซลที่เรียกว่าตัว Sophos Central ตรงนี้นะครับ ที่มาไฮไลท์ Sophos Central ก่อน เพราะเดี๋ยวจะมีเนื้อหาต่อเนื่องกันเนาะ นะครับ นอกเหนือจากนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกัน จริงๆ เกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่มีเรื่องปัญหาของการที่มีการขุดเหมืองนะครับ ในที่นี้ยังมีใครวางเซิร์ฟเวอร์ขุดเหมืองอยู่ไหมครับ อย่ายกมือเลยนะครับ เดี๋ยวโดนจับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าการขุดเหมืองมันระบาดไปทั่ว ระบาดไปอยู่บน Public Cloud ด้วยนะครับแฮกเกอร์ก็พยายามจะเจาะขึ้นไปแล้วก็ไปวางนะครับ พวก crypto mining cryptojacking ต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราไม่มีตัว monitoring ที่ดี เราไม่เห็นว่าเซิร์ฟเวอร์บางตัว workload บางตัวของเราที่อยู่บน cloud เนี่ยมันถูก run ตัวขุดเหมืองไว้นะครับโอ้ทำไมยอดใช้จ่ายของเดือนนี้มันผิดปกตินะครับ กว่าจะรู้ตัวคือผ่านไป 1 เดือนแล้วนะครับ ยอดค่าใช้จ่ายเราสูงไปแล้ว แต่ก็จะมีตัวคอยแจ้งเตือนให้ว่าเฮ้ย spending ของเราเนี่ยมันแปลกนะ มันผิดปกตินะ มันตรงกับ crypto jacking หรือเปล่า ก็สามารถช่วยมาเตือนให้ได้นะครับ Network Application ต่างๆ Firewall Sophos ก็มี Firewall ที่อยู่บน Cloud นะครับ กดจิ้มจาก Marketplace Deploy ได้เลยนะครับ หรืออยากจะ deploy manual เองก็สามารถทำได้เรา support หมด ใช้คอนโซลเดียวกันกับหน้าเมื่อกี้แหละ Cloud Optic ก็อยู่ในคอนโซลเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแยกคอนโซล ไม่ต้องไปหนีคอนโซลไหน Firewall เราก็สามารถ manage ได้ทำได้ทุกอย่างทำ HA ได้ต่างๆ อยู่บนนั้นนะครับ เรามี Zero Trust ด้วย จริงๆ ต้องบอกว่าพอมี Zero Trust เนี่ย ก็จะมาช่วยเรื่องของการที่เรามี environment หลายที่นั่นแหละนะครับ Remote Worker อยากจะเข้าไปที่ออฟฟิศ อยากจะเข้าไปที่ Public Cloud เราอยากจะไปที่ต่างๆ ตรงนั้น เราจะทำยังไงให้ user ของเราเนี่ยที่ล็อกอินเข้ามาคือ user จริง ๆ ยืนยันตัวตนได้และปลอดภัยนะครับโซลูชันนี้แหละก็เลยเกิดขึ้นมาคือตัว Zero Trust หรือ ZTNA นะครับ เราก็ใช้หลักการในการ verify user user จริงหรือเปล่านะครับ ต้องมี multi factor authent นะ มีการยืนยันตัวตนครั้งที่ 2 ด้วยนะครับ มี password ยืนยัน มีการยืนยันตัวเครื่องว่าเป็นเครื่องที่ถูกต้องนะครับ เป็นเครื่องที่อนุญาตให้เข้าสู่ระบบได้ และสุดท้ายก็คือเรื่องของ privilege นะครับ เมื่อกี้ย้ำคำว่า least privilege คือเราจะทำยังไงให้เขามีสิทธิ์ใช้งานองค์กร ใช้งานทรัพยากรในองค์กรได้ เท่าที่เขาควรจะใช้ได้ ไม่ใช่ให้สิทธิ์ไปเท่ากันเหมือนตอนเราใช้ VPN เราทำ rule VPN ปั๊บ ใครล็อกอิน VPN ได้ได้สิทธิ์เท่ากันหมดทุกคน ไปได้ทุกที่ไปเซิร์ฟเวอร์ได้ไป Database ได้ไปเว็บไซต์ ไป wireless ไป LAN ไปได้ทุกวงนะครับ การทำ least privilege เขาจะถูกจำกัดสิทธิ์แล้วนะครับ IP นี้ก็ได้แค่ IP นี้ Service นี้เท่านั้น พอร์ตนี้เท่านั้น เราก็จะไปจำกัดสิทธิ์เขาลงไปได้อีกนะครับ Zero Trust เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยก็คือเราไม่ไว้ใจอะไรเลยนะครับ เราจะตรวจสอบให้หมด เพื่อความปลอดภัยขององค์กรเนาะนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนดังภาพตรงนี้นะครับ User จะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ อยากจะเข้า Public Cloud อยากจะเข้าไปที่ On Premise Data Center เราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องถูก Zero Trust สแกนก่อนเนาะว่าเขามีสิทธิ์แค่ไหน เขาควรจะไปที่ไหนได้ แล้วเราก็จะจัดการ traffic ตรงนั้นให้นั่นเองนะครับ ไม่ปลอดภัยที่เครื่องมี malware อยู่ ก็ไม่ควรเข้าถึงระบบเรา ก็ถูกตัด network ไปนะครับ จนกว่าตัวเองจะ clean เสร็จ จนกว่าเครื่องจะปลอดภัยนะครับ จนกว่าแอดมินเขาจะดูแลอ่ะก็แล้วแต่แล้วนะครับ ว่าเราจะตั้งเงื่อนไขกันยังไง ถึงจะปล่อยไป เห็นไหมครับว่าเขามีสิทธิ์เข้าแต่เขาก็เข้าได้แค่ Database เขาไปที่อื่นไม่ได้ นั่นคือ least privilege ที่เราพยายามทำให้มันเกิดขึ้น ก็คือเกิดขึ้นกับ Zero Trust นั่นเองนะครับ ขออนุญาต นะครับ ถัดไปอ่ะก็ใช้ผ่านมือถือใช้อะไรต่างๆ ได้ มี report ให้ดู user แต่ละคน แต่ก่อนเราดูไม่ได้ละ VPN user แต่ละคนเข้ามา usage bandwidth ไปเท่าไหร่ เข้าไปทำอะไรบ้าง ไปแวะที่ไหนบ้าง เราอยากเห็น เราก็มาใช้ Zero Trust เราก็จะเห็นพวกนั้นด้วยนะครับ อ่ะอันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับ Cloud Security เนอะว่าเรา access จากทุกทั่วทุกมุมโลกจากทุกที่เราก็จำเป็นที่จะต้องจัดการเรื่องของ Security นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเดี๋ยวในอนาคตหรือบางท่านอาจจะมีการใช้งานแล้วแหละเรื่องของพวก SASE นะครับ Secure Access ต่างๆนะครับ Sophos ก็มี solution ตรงนั้นอยู่เหมือนกัน เรามี Zero Trust อยู่แล้ว เรามี Firewall เรามีเรื่อง SD-WAN Solution เรามี Switch เรามี Wireless Access Point แล้วก็ solution อื่นๆนะครับ ซึ่ง เราสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างได้ complete ภายใต้แบรนด์เดียวเลยนะครับแต่ผมจะมาไฮไลท์ตัวอื่นเพิ่มก็คือเรื่องของการทำ protection ที่เป็นตัว endpoint security นะครับ endpoint security Sophos อยู่บน Gartner Leader ขวาบนนะครับ 13 ปีต่อเนื่องแล้ว นานที่สุดไม่มีใครนานกว่าเราแล้วนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับ ย้ำตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราเป็นแบรนด์หนึ่งแหละที่แข็งแกร่งมากในเรื่องของตัว endpoint ไม่ใช่แค่ endpoint ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์บนคลาวด์เราใช้ engine ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ เราสามารถรองรับเรื่องของ Public Cloud ต่างๆ ได้ Container Security เราช่วยดูให้ได้ นะครับ ก็เหมือนกันเนาะจะกี่คลาวด์จะกี่อะไรเราก็สามารถช่วยรองรับไปติดตั้งได้ ใช้คอนโซลเดียวกันได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ query ข้อมูลดึงข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาโชว์บนคอนโซลเดียวกันได้ นะครับ เราสามารถช่วยลดภาระคุณได้ มันลดภาระไปเยอะแล้วแหละนะครับ ในการที่ยุบคอนโซลต่างๆออกไปนะครับ แล้วเปิดใช้งาน Sophos Cloud Optic เอย Zero Trust เอยหรือ XDR เอยหรือ Endpoint ต่างๆ เอยก็จะช่วยจัดการตรงนั้นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่เราพยายามผลักดันให้ทั่วโลกรับทราบ แล้วก็เห็นว่า Sophos เองเนี่ยเรามี Product เยอะมากนะครับ แต่ Product เยอะมากของเราไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างใช้นะครับ เรายัดเข้าไปไว้ในคอนโซลเดียวกัน เราทำให้ข้อมูลสามารถที่จะมาร่วมกันได้ เมื่อกี้อาจจะได้ยินละ Threat Intelligence Data Lakes ต่างๆ Sophos ก็มี Threat Intelligence ให้ครับ ซื้อ Product อะไร Threat Intelligence ฝังอยู่ในนั้นหมดอยู่แล้ว เอาไปรวมข้อมูลกัน ไปแชร์ข้อมูลกัน ไปอยู่ใน Data Lake เดียวกันนะครับ วันหนึ่งที่เราต้องการใช้สามารถเข้าไปดึงข้อมูลใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ offer ให้สำหรับลูกค้าที่ใช้ Sophos อยู่แล้วนะครับ สามารถเลือกที่จะเดินทางจะซ้ายขวาไม่ใช่สิบนล่างนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เรามีทีมดูแล เรามีSOC เรามีต่างๆ เราแค่ต้องการ tools ที่จะมาช่วยให้เราสามารถที่จะดูได้ความเสี่ยงของเราอยู่ตรงไหนนะครับ มีพฤติกรรมความเสี่ยงอะไรอยู่ในองค์กรหรือเปล่า มีช่องโหว่มีเครื่องไม่ดี หรือมี user ไม่ดีอยู่ในองค์กรหรือเปล่า มี tools ไม่ดี มีแอปพลิเคชันไม่ดีอยู่ในองค์กรหรือเปล่า อยากทำเอง Sophos มี XDR ให้นะครับ XDR เนอะก็แปลว่าเราสามารถที่จะดูทั้ง Endpoint Firewall Email Mobile ทุกอย่างได้ ไม่ได้ดูแค่ Client Server นะครับ หรือมองว่าตรงนี้มันเรามีคนไม่พอ เราไม่มีทีม Blue Team Red Team Purple Team เราไม่มีคนที่เก่งในเรื่องของการที่จะมาทำ Threat Hunting ตามล่าหาภัยคุกคามต่างๆ ไปเลยครับ Managed Service Sophos ก็มี Managed Service ให้ ทีม MDR ของ Sophos ดูแลให้ 24 ชั่วโมงคูณ7นะครับ เฝ้าให้ 24 ชั่วโมงคูณ7แต่การเฝ้า 24 ชั่วโมงคูณ7เดี๋ยวอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเราเฝ้าแล้วเราดูอะไรนะครับ อันนี้อยู่ใน XDR ก็มี MDR ก็มีอยู่ที่เราเลือกนะครับ สิ่งที่เรามีก็คือเรา detect หมดนะครับ เรา detect ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามี Threat Intelligence แล้ว เราเก็บข้อมูลต่างๆขึ้นมาแล้ว AI เรามาบอกแล้ว คุณมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ ระดับความเสี่ยงสูงแค่ไหนนะครับ เราไม่มีคนแต่เราอ่านตรงนี้เราเข้าใจแล้วก็จัดการได้แล้ว หยุดภัยคุกคามความเสี่ยงได้จากตัวเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้คนที่เป็น expert มาช่วย Sophos ก็เอา MDR มาช่วยดูตรงนี้ให้ได้ แล้วก็จัดการภัยคุกคามต่างๆให้ได้นะครับ หน้า detection ตรงนี้ดูง่ายนะครับ จับคู่กับ MITRE ATT&CK ให้ เห็นเทคนิค tactics ที่แฮกเกอร์เขาพยายามจะเข้ามาทำ เห็น command ของแฮกเกอร์ที่เอาบะเดบะดังเข้ามาใส่หน้าเครื่องเรา ก็เห็นในตรงนี้หมดเลยนะครับLinux detection เจอในฝั่งของ Linux ก็โชว์ขึ้นมาว่าเราเจออะไรช่องโหว่อะไร CVE อะไรนะครับ เขาพยายามจะทำอะไรในองค์กรเรา ก่อนที่เขาจะทำสำเร็จเราเห็นแล้ว เรารู้แล้ว เราก็ไปจัดการเขาก่อน อาจจะไปกดเพื่อขังเครื่องเขาก่อน ก็กดจากหน้าคอนโซลนะครับ นั่งอยู่ในห้องน้ำก็ได้ นอนอยู่บนเตียงก็ได้ ขังก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำนะครับ ล็อกเขาไว้เลย เขาทำอะไรต่อไม่ได้ เพราะเครื่องนั้นเราโดนเหมือนโดนถอดสายแลนออกนะครับ แต่เราถอดสายแลนจากหน้ามือถือเรา จากแท็บเล็ตเรา จากคอมพิวเตอร์เรา ก็กดขังเขาได้นะครับ use case จริงๆ เยอะแยะไปหมดที่เราสามารถที่จะไป detect ได้ โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็จัดการต่อได้นะครับ ส่วน Service ต่อกลับมาที่ Service เมื่อกี้คือทำเองก็ได้นะ หรืออยากจะหาคนทำพวกนั้นให้นะครับ Sophos ก็มี Managed Service นะครับตี 3เราอาจจะไม่ไหว เมื่อวานปาร์ตี้ดึกนะครับตี 3มีคนมาโจมตีเราจะทำยังไง เรายังหลับอยู่เลย บางทีกินยาป่วยนะครับ นอนยาวเลย แล้วมี ransomware activity บางอย่างเกิดขึ้น ปกติมันมาถึงไม่เป็น ransomware ทันทีหรอกครับ แฮกเกอร์ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกว่าเขาจะสืบค้นหาข้อมูลในองค์กรของคุณว่าจะเอาอะไรไปดี จะเอา Privilege เอา credential ออกไป แล้ววาง ransomware เลยไหม หรือจะอยู่ในนี้สัก 3-4 เดือนก่อน แล้วค่อยวาง ransomware แฮกเกอร์เขาเลือกครับ ไม่ใช่เราเลือก แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือเราจะรู้ตอนไหนนะครับ XDR อาจจะช่วยให้เห็นตั้งแต่นาทีที่ 1 นาทีที่ 2 ไม่ต้องรอ 3-4 เดือนนะครับ MDR ก็ช่วยจัดการตั้งแต่ 5 นาทีแรกเอาออกไปเลยนะครับทำให้เสร็จแล้วค่อยมา report คุณว่าเมื่อคืนนี้มีใครมาทำอะไรองค์กรคุณบ้าง แต่คุณปลอดภัยนะ เพราะผมจัดการให้แล้ว MDR Sophos ก็คือทำให้ด้วยนะครับ เราไม่ได้แค่แจ้งเตือนอย่างเดียวนะครับ เป็นเหมือน SOC นะครับ โดยทีมงานที่เชี่ยวชาญด้วย Endpoint ที่อยู่บน Gartner Leader อยู่แล้วนะครับ อยู่บนคอนโซลที่เราเองก็ดูได้ MDR ทีมก็ดูได้ ที่สำคัญคือเรื่องของ MDR ไปบอกไป Manage Service Manage Service ผมไม่ได้มี Sophos แบรนด์เดียว ผมมีแบรนด์อื่นด้วย แล้วผมจะให้คุณมาดูได้ยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เราดูได้ เราเห็นหมด log ของทุกแบรนด์ก็อยู่ตรงนี้ครับ น่าจะใช้กันอยู่แล้วเนาะแบรนด์ต่างๆนะครับ มาเปิดบูธด้วยนะครับ ส่ง log ไปครับ ก็ไปอยู่บน Sophos Central นั่นแหละ ไปอยู่บน Data Lake เรา Threat Intel เรานั่นแหละนะครับ แล้วทีม MDR จะคอยดูให้ 24 ชั่วโมง ภัยคุกคามมาทาง firewall ครับ ใช้ firewall อื่นอยู่ ภัยคุกคามมาทาง Endpoint นั้นครับ ภัยคุกคามมาทางเมลทาง Identity อื่น เราช่วยดูให้ได้ แจ้งเตือนได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เปิดกว้างนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามีหลายแบรนด์ต้องเป็นแบรนด์เดียวหรือเปล่า ไม่ต้อง Sophos เปิดกว้างว่าคุณใช้แบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ไม่อยู่ในนี้ก็ได้นะ เราก็มี solution ในการที่จะไปตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ เราเป็นเหมือน SIEM ให้ไกลๆ แต่ต้องบอกนะว่าไม่ได้เป็นการทดแทน SIEM นะครับ เราเน้นเรื่องของ Security จัดๆเลย เรามีคนมามอนิเตอร์จัดการตรงนี้ให้ รีโมทไปที่หน้าเครื่องเพื่อเอาภัยคุกคามนั้นออกไปนะครับ รีโมทไปแก้ Registry รีโมทไป Stop Service Delete Service ให้ โดยทีมงานของ Sophos เองนะครับ โอเค เรามีตัว NDR ด้วยนะครับ บางอุปกรณ์บอกลง Agent ไม่ได้ใช่ไหมเราเป็น OT เป็น OT Security นะครับ มีรับ Network รับ IP รับอะไรมาแต่ลงไม่ได้ เราก็เอา NDR ไปวาง ดัก Traffic เช็ค Traffic ใน Network มี Ransomware Traffic วิ่งไปวิ่งมาอยู่ใน Network หรือเปล่า จากไหนไปไหน ให้ NDR ช่วยบอกเรา ก็ไปโชว์อยู่ที่หน้า Detection AI ก็จะสรุปทุกอย่างมาให้เราทราบเองนะครับ ก็จะเห็นว่า โซลูชันตัว Managed Security ของ Sophos เนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างแหละที่ต้องการในราคาที่จับต้องได้ ผมต้องย้ำตรงนี้ว่าจับต้องได้นะครับ แล้วเราก็รับการการันตีมีแค่ 33 vendor นะครับ ที่ Amazon การันตีว่าสามารถทำเป็น MSP partner กับ Cloud นะ Cloud Security ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำกับ Cloud ก็ได้ On Premise ก็ได้ หรือ Hybrid Solution เราก็ทำได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ criteria ที่เขาใช้วัดนะ 10 ข้อเท่านั้น แต่มีแค่ 33 เจ้าที่ผ่าน หนึ่งในนั้นคือ Sophos นะครับเดี๋ยวผมขอไปที่หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ อื่นๆ ผมมีพูดไปหมดแล้ว ก็จะจบที่หน้านี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดเป็นแค่ส่วนเดียว ที่ Sophos มี นะครับ เรายังมีอีกเยอะแยะนะครับ SecOps Endpoint Security มีพูดไปบ้างบางส่วน Network Security มีข้ามไปบ้างบางส่วนนะครับ Cloud เน้นตรงนี้วันนี้นะครับ Email Security นะครับจะบอกว่า Sophos เราจบจริง ๆ ที่เดียวนะครับ เลือกซื้อทีละอันก่อนก็ได้นะครับ เราพร้อมที่จะเป็น consult ให้ เราพร้อมที่ เพราะว่าจริง ๆ มันใช้กับ Product อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้ามีคำถามมีอะไรนะครับ คุยกันต่อได้ที่บูธนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอขอบคุณคุณเมธีจาก Sophos มากนะครับ ที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง Cloud Native Security กันในวันนี้นะครับผม